ชมท่านใดนะคะอยากจะเป็นส่วนร่วมนะคะสำหรับ
สวัสดีค่ะเพ็ญนภามุกดามาศค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้มีสมาคมลูกทุ่งประเทศไทยของเรา
สมาคมนี้ก็สามารถช่วยกันได้ค่ะนะคะด้วยการ บริจาคทุนทรัพย์นะคะบริจาคเงินเข้าสมาคมนะคะเพราะว่าสมาคม
ขึ้นมานะคะรวมทั้งนักร้องลูกทุ่งได้มาเป็นสมาชิกของเราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
แห่งนี้นะคะหลายคนหลังจากทราบ
ต้องขอขอบคุณนายกทศพลหิมพานต์นะคะที่เป็นนายก
ถึงการไปออกอากาศสดนะคะของท่านรองนายกแล้วนะคะ
สมาคมลูกทุ่งประเทศไทยของเรานะคะ
หลายคนก็บอกแหมอยากจะบริจาคเงินจังเลย
ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่ๆที่
จะช่วยเหลือสมาคมอย่างไรให้เดินหน้าต่อไปได้
กำลังรับ ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าไม่เป็นนักนักร้องหรือไม่เป็นอะไรก็ได้
เพราะสมาคมนี้เขาก่อตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือนะคะเพื่อนศิลปินด้วยกัน
ก็มาเป็นสมาชิกของสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยของเราได้นะคะ
ที่ตกทุกข์ได้ยากก็ดีที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดี
ยังไงเงินที่
เราคนลูกทุ่งด้วยกันถ้าเราไม่ช่วยกันแล้ว
สมาคมของเราเพื่อจะทำประโยชน์ต่อ
ใครจะมาช่วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ต่อเมื่อ ศิลปินที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากอะไรเงี้ยจะได้เอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือนักร้องลูกทุ่งที่ลำบากนะคะ
ผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านคุณสามารถมีส่วนร่วมในการบริจาคทุนทรัพย์ เข้าสมาคมได้เลยนะคะ
ยังไงน้อยเองก็ขอฝากไว้ทุกๆท่านด้วยและต้องขอขอบพระคุณท่านที่
แต่บังเอิญว่าการแถลงข่าวของเราค่อนข้างรวดเร็วนะคะและแซ่บ Channel ของเราก็เพิ่งจะทราบข่าวนะคะเมื่อ
มาเอาเงินมาช่วยทางสมาคมของเราด้วยนะคะ
สองสาม วันที่แล้วว่าโอเคนะจะได้มาทำการถ่ายทอดสดนะคะเพื่อออกอากาศทาง
ต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะขอบคุณมากจากน้อยเพ็ญนภามุกดามาศนะคะ
แซ่บ Channel
ขอบคุณค่ะ
สมาคมของเรายังไม่ได้ทำการเปิดบัญชีค่ะนะคะ